สวัสดีนะคะ วันนี้คุณหมอ
จะได้เห็น
ได้มาดูแลน้องสงแล้ว
มีกล้วยมีอะไรไหมจะเจาะยากนิดหนึ่ง ทีนี้ลูกช้าง ลูกช้างก็จะเริ่ม
มากันหลายท่านเลยอะ
ดีขึ้นประวัติคือท้องเสีย
ดีใจมากๆเลย
อาการเริ่มดีขึ้น
คุณหมอมาดูอาการแล้ว
นะครับทีนี้เราก็จะดูแยกออกไหมอันไหนขี้ลูกช้างไหนขี้แม่เวลาเราเข้ามา เราก็ต้องดูก่อนเวลาตรวจสุขภาพนะครับขั้นแรกในในสัตว์เนาะ โดยเฉพาะในสัตว์ที่อยู่ตามคอกนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องดูก็คือดูพื้นที่ พื้นที่ที่เขาอยู่ช้างอยู่ในหลักเนาะก็จะมีโซ่ผูกนะครับ นะครับที่เราก็จะดูการกินแหม กินกินแปลว่าอันนี้เคี้ยวแล้วคาย ดูดแต่น้ำ อาจจะเยื่อใยเข้าไปบ้างนะครับ
ครับ
ขี้
สวัสดีครับ
อนุตัวใหญ่ขี้ก้อนใหญ่ใช่ไหมครับ
ทำไม
อันนี้ขี้ลูกช้าง
ทำไมมาเยอะจังเลยครับยาย
เราจะดู ลักษณะการกินเป็นยังไง
ผมชักกลัวแล้วสิ
ถ้า เราเข้ามาปุ๊บช้างไม่สบาย
ผมชักกลัวแล้วสิ
เจ้าของโยนหญ้า
อืม
หญ้าก็ยังวางที่เดิมแสดงว่า มีปัญหาแล้ว แต่ถ้าว่าเจ้าของโยนหญ้าปุ๊บเนี่ยมีแต่เศษเล็กๆๆแสดงว่ากิน แล้วก็มีขี้ขี้ก็มาดูขี้ ขี้เป็นก้อนมีไหมกลิ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้น
ดีขึ้นอยากเจาะเจาะได้ไหมน้อง
เออ ชื่นใจแล้ว <laughs>
บนสูงได้ไหม บนสูง
บงสูงบงสูงบนสูงบงบนสูงโอ้อา
โอเค เก่งมากโอเคลิ้นดี คือขี้อ่ะ อันนี้ขี้ตัวน้อยเนาะ
ใช่ใช่ตัวน้อย ขี้ดีแล้วค่ะคุณหมอ
นี่ก็ ตรวจสุขภาพเสร็จ ตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เปิดปากดูเยื่อเมือก
อันนี้ชื่ออะไร
ศักดิ์มงคลค่ะ
ว่าเยื่อเมือกเป็นยังไงบ้างชมพู
ศักดิ์มงคล
ค่ะ
ดีไหม
ชื่อจริงชื่อศักดิ์มงคล
หรือ
ตายเนาะ
อ่าพลายพลายหรือ
ชมพูซีด เจาะก่อน
กี่ขวบแล้ว
การตรวจ
อ่าสองปีสี่เดือน
เป็นตั้งแต่ ซีด ชมพูจางๆชมพู ก็แดง อ่าชมพูจางถ้าซีดเลยก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง
อื ม
โรคไม่สบาย
มากันเยอะจังเลย
ก็แดง
มากันเยอะจังเลยค่ะ
ปกติอาจจะเป็น ชมพูอ่อนหรือชมพูเลยนะครับถ้าแดงมากแสดงว่าไงป่วยเริ่มตายเหมือนกันเป็นไข้ฉี่ นี่มีปัญหาคือดูขี้ก็ได้อันนี้เพิ่งดีขึ้นใช่ไหม ไปดีขึ้นทีนี้ ดูขี้ ช้างเยี่ยวแล้วช้างฉี่ ทีนี้ดูได้ก็คือดูก้อนอุจจาระนี่ลูกช้างนะครับก้อนอุจจาระประมาณนี้เนาะเวลาออกมาไอ้ขี้ยังมีความนิ่มๆเนาะ ความนิ่มๆจากอาการเพิ่งหายป่วยจากอาการเป็นปัญหาเรื่อง นิ่มๆนะครับบีบดู โอเคย่อยดีนะครับ ย่อยขี้ก็จะละเอียดใช่ไหม ขี้ก็จะละเอียดมากแต่ก็ยังนิ่มๆอยู่ มีถุงมือแล้วดิ เดี๋ยวเจาะครับ
นี่แหละตัวตน
ทีนี้
ตัวตนของน้องสงแหละ
ทีเนี้ยผมแบบไม่ได้ฉี่
โอ้
เพิ่งหายโควิด
รู้ไหมครับ ผมใจตุ้มเต็บตับตุบตับแล้วครับใจผมเต้นตุบตับตุบตับ
หายแล้วหายหายหายแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่โควิด
เพราะว่ามากันเยอะครับ
ก็เลย ระบบระบบทางเดินหายใจพังนะครับ
มากันเยอะครับ
อ่าก็เลยจะไม่ได้กลิ่นนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยดมแทนว่ากลิ่นเป็นยังไง เหม็น
ได้รับเกียรติอย่างสูง
ให้เกียรติให้เกียรติไม่ใกล้ ยัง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 ไม่ดี กลิ่นกลิ่นที่ดีมันจะเป็นหอม มันก็ต้องคนต้องหอมอ่ะถ้าถ้ากลิ่นไม่ดีกลิ่นท้องเสียเนี่ยกลิ่นปลาร้ากลิ่นปลาร้ากลิ่นเหม็นเปรี้ยวเลยอ่ะเปรี้ยวแสบจมูกเลยกลิ่นไม่ดีอ่ะเดี๋ยวลองจับดูกลิ่นนิ่มๆ อ่ะนิ่มๆเนาะอ่ะจับจับดู ขออนุญาตนะครับเด็กเด็กมาเรียน อ่ะดมดมเปิดแมสดมเลยครับพี่พี่พี่หายแล้วครับ พี่ตรวจมาแปดสิบรอบแล้วยังลบ ปกติมันจะแข็งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ให้ไอ้ดมกินก่อนจะมาหอมก่อน กินยังไง ดูไม่ได้เป็นโควิดหรอครับ ดมเลยดมดมเข้าไปใกล้ๆเลย
วัดตลอด
ไปดมใกล้ๆดิ ดมใกล้ๆเลย
เราไปดมขี้ดูว่าว่า
ระวังผม
ว่ามันเป็น
กินได้ไง
มันต้องดมอยู่แล้ว
ดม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 
ลองลอง
กินหญ้าหญ้าหมักใช่ไหม
อืม
อืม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 
แต่แต่ขี้ก็ยังนิ่มๆเนาะมันเพิ่งฟื้นตัวตอนนี้เหลวเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตัวใหญ่
ไม่รู้มันได้กินได้กินเนี่ยอืม
อ่า น้องสงขาวๆมาดม มาดมอึน้องสง <laughs> เป็นนักเรียน เป็นนักเรียน
อันนี้อันนี้คือขี้สด
แพทย์ หรือยังไง
ขี้สดขี้เนาะเป็นไง
คุณหมอนัดก็กำลัง สอนน้องไปด้วย
อันนี้คือขี้ที่ตัวใหญ่นะ แล้วก็การย่อยเห็นไหมพอกินอาหารมากขึ้นการย่อยก็จะละเอียด แล้วก็จะดู ละเอียดดี นะครับละเอียดดีนะ ก็จะดูเราสามารถดูได้ว่าช้างกินอะไรไปบ้างในแต่ละวันนะครับเพราะการย่อยเขาค่อนข้างเร็วเข้าไปปุ๊บเนี่ยขึ้นอยู่กับหญ้าเฉลี่ยที่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ออกแล้ว เห็นไหมมันก็เลยพอมันย่อยไม่สมบูรณ์เนาะมันก็เลยเป็นกากค่อนข้างเยอะ ดม กินจากตัวเล็กเป็นไง หอมหวัง อาจจะแรงกว่าเนาะ มาดมนะ
อ๋อดม มีตัวอีตัวใหญ่ไง มันมันย่ำอ่ะ
กินหญ้าหมักใช่ไหม ก็จะมีพวกอะไร หญ้าเนาะ พวกหญ้า หญ้าก็จะมี อ้อยบ้างจะมีต้นสับปะรด กินต้นสับปะรดด้วยเนาะใช่ไหม ไม่ได้กินไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่หญ้าเนเปีย
มีแต่หญ้าใช่ไหม
กินแต่หญ้าเนเปีย
มันใบเปลือกนี่ส่วนใหญ่เป็นหญ้านะในการหญ้า เพราะหญ้ามันจะมีพืชมันจะมีส่วนที่ย่อยได้กับย่อยไม่ได้ นะครับ อันนี้คือส่วนที่เขาย่อยไม่ได้แล้ว
วันนี้ดีจังเลยครับยาย
แต่ก็เหลือเยอะใช่ไหม
มีคนมาเยอะ
ทีนี้คำถามคือว่า
มาดมอึผมครับ
อ้าว ย่อยก็ตาม ย่อยไม่ได้
หายดีแล้วนะครับ
แล้วทำไงได้สารอาหารที่เพียงพอล่ะเขาก็ต้องกินเยอะขึ้น ใช่ไหมกินเยอะทดแทนหมายถึงกินทั้งวัน อ่าเพื่อได้สารอาหารให้เพียงพอนะครับ ประมาณนี้แม่โอเค อาจจะมีเมือกหน่อยๆนะครับเมือกก็สังเกตอาการผิดปกติได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นขี้ใหม่ๆก็จะเห็นเมือกเนาะ จะมีส่วนที่ย่อยได้กับย่อยไม่ได้ เรียบร้อย ตัวเล็กดีอยู่เนาะเดี๋ยวเก็บเลือดได้ไหมเนาะ
เก็บเรื่องนะ ลุ้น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 นะ
ขอจับมือหน่อย
อ่ะช่วยช่วยกัน คร
เดี๋ยวรอั
บ ดูนะคะแม่แม่โอ้ย งาสูงทำไมใหญ่จัง อ่า ดูดู
ได้อยู่ อันนี้เป็นวิธีการเก็บเลือดนะ ข้างหูแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะลูกช้างมันยังไม่ได้การฝึกเนาะ
ดูก่อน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  ดุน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 
แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ดุนดุนดุน
รอให้กินเรื่อยๆเลย เออเก่งเก่งเก่งอ้าว ยามยามยาม
เป็นเวท
สอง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  สอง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  สองสอง ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่โอ้ได้อยู่ เก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
มันจะยากนิดหนึ่งนะแต่ลูกช้างที่ไม่ได้ฝึกนะ
นี่นะคะคุณหมอนัด
ต้องไวคือเกือบได้แล้วมันดึงหนี
ได้ไหมคะคุณหมอ
เกือบเขาดึงหนีเมื่อกี้
โอ้ยต้องหาเยอะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ๆสองปีกว่าแล้ว สงครับสงครับ สงครับสงครับโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ได้มาหน่อย
ครับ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 
ก็จะได้หายลูกโอ้จะได้จะได้หาย เอากินนมเร็วกินนมกินนม
อ่าไม่เป็นไร
กินนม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 ครับกินนมครับ
แต่ก็เริ่มดีแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ถ้าเจาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรดูอาการก็ได้หรือ อีกวิธีหนึ่งคือเฝ้าระวังแต่มันก็ไม่ค่อยชัวร์ก็คือเจาะการสวอป
อ๋อเจาะได้ไป
การสวอปมันจะได้ไม่ได้มีสารพิษ
หน่อยหนึ่ง
แต่ก็ตรวจไม่ติดใช่ไหม
อ่า
แต่การสวอปมันก็ไม่ได้ยืนยันว่าจะได้ติดเชื้อ หมายถึงว่าคือในกรณีที่เราเจาะไม่ได้แล้วเอาเอาสวอปมาคือเจาะ
โอ้ ก็เดี๋ยวมารอดูผลเลือดนะคะ มารอดูผลเลือดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณนะคะ
แต่ไม่ดีแล้วมันต้องรอตรวจ ใช่ อันนี้ดีขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้น อันนี้ให้ปรับอาหารไปก่อนนะครับ อ่าอ้อยงดก่อนเพราะช้างเริ่มดีขึ้นเนาะอย่างน้อยอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ อ้อยกล้วยได้บ้าง เพิ่มปริมาณเรื่อยๆตามให้สังเกตขี้เอา ถ้าขี้เริ่มแข็งขึ้น หมายถึงไม่ไม่ได้แข็งแห้งนะแข็งแบบปกติของเขาอะครับอืมแล้วก็กินหญ้ากินต้นไม้สลับไปก่อนช่วงนี้เน้นน้ำเยอะๆแล้วก็ การพาเดินเล่นช่วยได้แต่ก็ลดลดการสัมผัสเชือกอื่นก่อน เฉพาะสัมผัสได้เฉพาะในครอบครัวเท่านั้น นะครับเพราะหนึ่งก็คือการไปสัมผัสอื่นคือช่วงที่ลูกช้างเขาร่างกายอ่อนแอเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อจากภายนอกเข้ามาค่อนข้างสูง ต้องระวังช่วงนี้ไม่ต้องกินยาอะไร นะครับถ้าฟื้นขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องกินยา
พวกยาบำรุงได้นะ
ได้ได้หมดเลยยาบำรุงวิตามินซีวิตามินบีอะไรได้หมดเลยเพื่อเป็นการบำรุงร่างกาย นะครับแล้วก็ปรับอาหารตามนี้ นะครับมีโอกาสเป็นซ้ำบอกไว้ก่อนนะฮะมีโอกาสเป็นซ้ำได้แต่ป้องกันได้โดยการปรับอาหารก่อน